สวัสดีท่านผู้ชมครับ พี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน ช่องดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวนะครับผมกันอีกคลิปหนึ่งครับ ภารกิจวันนี้ครับซุปเปอร์ยาวนะครับพาสาวตั๋นไปเทหินเหมือนเดิมครับวันนี้ครับเอ่อจากที่เมื่อวานนี้ก็ไปเทแล้วหนึ่งเที่ยวนะครับ วันนี้เหลือสองครับ วันนี้เราจะทำให้ได้สองเที่ยวนะครับ ก็คือเที่ยวแรกจะไปภาคเช้านะครับ ก็จะไปกะว่าจะไปกินข้าวเที่ยงที่โน่นเลยครับ อืม มันสีได้ว่าพี่น้องสองเที่ยวมื้อนี้ว่าเราจะไปพยายามไปสองเที่ยวครับวันนี้ครับ เอาผมก็ขับรถออกมาหาสาวตั๋นนะครับ สาวตั๋นเปียวหินมาแล้วนะครับ ผมจอดรอที่หน้าบ้านครับ ตอนนี้ เอามาทายกันดูว่าสาวตั๋นใส่ชุดสีอะไรครับวันนี้ครับ <laughs> ผมว่าต้องเป็นสีดำแน่ครับ <laughs> ต้องเป็นสีดำตัวนั้นแน่เลยอ่ะดูครับว่าจะเป็นสีไหนนะครับ ไปไปดูกันครับ
มานี่ได้บ่
โอเคครับ เดินทางมาถึง ใส่ชุดสีอะไรเอ่ย
สวัสดีบีหนึ่ง
เอาดียังโอ้ยทายถึกเป๊ะ <laughs> ฮะ
อิหยัง อิหยัง
ทายถึกเป๊ะเลย
อิหยังสีดำ
ทายถือว่าต้องใส่เสียตัวสีดำๆตัวนี้แน่เลยมัน
ไปยัง
ทายถือเลย <laughs> โอ้ยเดาใจถือแต่ว่า <laughs> ว่ามันสิเป็นคนรู้ใจกันหรอบ่ฮะเออก็ทายถือครับแต่
เรามากวะ สวัสดีบีหนึ่งไป
<laughs> โอ้ดีครับทายถูกเป๊ะๆเลยครับโอ้ <laughs> เว้าเล่นนะครับ พี่น้องเว้าเล่นเด้อ <laughs> เว้าเล่นเด้ออ่ะเดินทางกันเหมือนเดิมครับวันนี้ ที่เทคงจะเป็นที่ที่เทเมื่อวานครับ ที่ที่เทเมื่อวาน ตรงนั้นสามารถยัดเข้าไปอีกพ่วงหนึ่งได้ครับ เทที่เดิมเลยครับ
หมูเก้า
แมน
ได้อีกอยู่บ่
ยัดเข้าไปเลยเหรอวันนี้ไปต้องไปขับรถทั้งทั้งพี่เราถอยเข้าไปถอยเข้าไปแล้วก็
ถอยทาง
เออถอยหมองเฮานั่งดื่มเมื่อวานเนี่ย
อืม
ถอยหมองสี่แยกกันแล้วก็ถอยยาวไปแล้วก็เสียบเข้าไป
หน้าร้าน
อันไอ้ลูกมันนี่เสียบเข้าหมองอันลงไปแปะมันสวนยางมาดำลงเลยแล้วก็แม่มันก็เพียงเลี่ยงกันมา
หน้าร้านหน้าร้านบ่
แม่นหน้าร้านของเฮาดื่มเมื่อวานโอเคครับ
ไปแล้วก็ถอย
ใช่
กำลังไปเสิร์ฟแล้ว
นะ
รีบประสันเดเจ้า
เราลองสีนอนอีกวะ
กำลังไปเสิร์ฟแล้ว
โอ้ขันมือใดบ่ได้เฮ็ดหยังนี่
อ่ะตื่นสวย
ตื่นสวยเห็นบ่
ตื่นสวย
<laughs>
แต่ถามมื้อใดมีงานนี่จักตื่นมาหยังตีสี่ตีห้า
เออ มื้อนี้ตื่นตีใดมื้อนี้
ตีห้า
ตีห้า โอ้โห
ย่างไปย่างมา นอนตอนไหนวะ
ตื่นตีห้า คิดถึง คิดถึงพี่น้อง เอฟ ซี บ่
ต้องเป็นตั่วถ้าถ้ามื้อเฮ็ดงาน
คิดถึงพี่น้อง เอฟ ซี ตื่นมาแต่ตีห้ามาทำคลิปว่าซั่น
โอ๊ย
มาทำคลิป
ย่าง
มาเฮ็ดคลิปย่างไปย่างมาจักสิเฮ็ดคลิปจั่งใดว่าซั่น
บ่แม่นดอก
เอ้อ
อย่าหาเว้าเขาเจ้าสิท่า
<laughs> คือว่าเฮ็ดคลิปอยู่หั่นน่ะ
ฮะ
คือว่าทำคลิปอยู่หั่นน่ะ
บ่ได้เฮ็ดล่ะ
ฮะ
ยังเว้าผู้เดียวบ่ได้อยู่ยังว่า
โอ้ เอารอติดตามครับ คลิปที่สาวตั๋นถ่ายเมื่อกี้นี่ครับ
ไม่ทันได้ถ่าย กำลังว่าสิหลับ
<laughs> โอ้ย ถ่ายโลด ถ่ายหยังก็ถ่ายเป็น
เออกำลังสิหลับเลยเมื่อกี้ได้ถ่ายเลย
เออ ถ่ายท่านอนคิด คิดคอนเทนต์บ่ออกนะครับ
ท่านอนก็ถ่ายอะ
เพราะว่าสาวตั๋นนี่
ท่านอน
ผมสังเกตดูแล้วคลิปที่สาวตั๋นปล่อยลงมาจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ แล้วก็ จะ มันต้องคลิปแบบนี้เนี่ยทำคลิปแนวนี้มันต้อง มันต้องใช้คอนเทนต์มากเลยนะครับ ใช้ไอเดีย ไอเดียในการคิดที่จะโพสต์ยังไงที่จะ ไอ
คอนเทนต์
เฮ็ดอิหยังจั่งซี้นะ เฮ็ดอิหยังจั่งซี้แหม บ่คือคลิปซุปเปอร์ยาวเด้ คลิปซุปเปอร์ยาวนี่มั่วอย่างเดียว <laughs> มั่ว มั่วเท่านั้นที่ครองโลกครับ <laughs> แต่ว่าคลิปแบบสาวตั๋นนี่ คือเราสิเฮ็ดคลิปแบบ ออกมาให้มันดูดีอย่างน้อยอะนะ ให้มันแบบ
มี
นี่ย่างไปแล้วแชะ ย่างไปแล้วแชะ ย่างไปแล้วหมุนติ้วจั่งซั้นจั่งซี้ โอ๊ย สร้างคิดเว้ย
ซุปเปอร์ยาวบ่เฮ็ดบ่
เออ
ซุปเปอร์ยาวบ่หมุนบ่
เฮ็ดอยู่มันหั้นคิดบ่ออก
เอ้ยถือกล้องให้เจ้าหมุน
คิดบ่ออกแบบนั้น คิดคอนเทนต์บ่ออก
มันมีเสียงแล้ว
บ่คือเฮ็ดแบบไปจั่งซี้ล่ะ ไปธรรมดาเรา เออ โอ้ ลิ้มชัยครับ ลิ้มชัย โอ้ ลืมถ่ายเทรลเลอร์งามให้เบิ่งว่าหั้นพี่น้อง เทรลเลอร์สวยครับ ซีรีส์เจ็ด โอ้ กำลังเอา หินไปไหนเนี่ย สวนทางกันไปมา โอ้ สิบล้อ บักอันนั่น
รู้แล้วเขาเอิ้นว่ากลุ่มหยัง
เอิ้นหยัง
ซุปเปอร์โหด
ซุปเปอร์โหมด
ซุปเปอร์โหด
ซุปเปอร์โหด
เออแม่น
เอ้า คือว่าจั่งซั้น ชื่อจั่งใด ชื่ออีหลีมันติ
ฮะ
หรือตั้งใหม่
ตั้งให้
โอ้โห กลุ่มซุปเปอร์โหดเด้
เอากันแรก
นึกว่าเป็น
พอของ
อืม หลายๆคนก็บอกว่าเออเริ่มพูดคุยเก่งขึ้นเริ่มเข้ากล้องเก่งขึ้นนะครับสาวตั๋นเออ
สับ
ธรรมดาเนาะก็ธรรมดาแล้วเนาะ
ชิ้น
ชินไปชินไปก็ อ่ะมาถึงแล้วครับ เนินที่สาวตั๋นเกือบได้ถอนตอเมื่อวานครับนี่ครับเนินนี้แหละ
มันบิดโค้งไว้พอดี
มันเป็น ตรงนี้เขาจะเรียกว่าวัดบ้านห้วยเดื่อใช่ไหม
เขา ใช่
นี่ครับตรงนี้ครับ
เพราะเมื่อกี้เขามาหามันเลย
หน้าวัดบ้านห้วยเดื่อครับ
มันเลยโค้งพอดีมันเลยเลี้ยว
นี่ครับเมื่อวานนี้เราขึ้นแบบ
ไป
โอ้โห
สั้นอยู่เด้บุยาว่าบ่สั้นเด้อ
สั้นเติบอยู่เด้อนี่เนาะคุณอ่ะ มันขึ้นไปวิดโค้งมันสั้นคีรีขึ้นจังซี่เลยพี่น้อง นี่ เนี่ยดูรถกระบะครับ
เดี๋ยวขึ้นเมืองไปเลย
วันนี้เอาหนึ่งเลยครับวันนี้
ปลอดภัยไว้ก่อน
นี่
มาสามจังไดก็บ่รอด <laughs> ต้องไป
บ่รอดแล้วมันส่งรถบ่ได้เด้มันเป็นโค้งพร้อมนะ
ไป ไปวิ่งอย่างเดียว เนี่ยหนึ่งยังสั่นหัวสั่นเนี่ยอ๋อ
มัน เออ
หนึ่งยังหัวสั่นเนาะ
เออ
สั่นเกือบอยู่นี่
พูดนะ
สั่นดิกๆเลยเนี่ยเห็นไหม
เออ
รถสั่นนี่เนาะ
นี่ครับ เมื่อวานนี้โอ้โหเอาเกือบตัวเป็นรอด เอาเกือบไม่รอดครับเมื่อวานนี้ หัวสั่นเลยพุ่นน่ะ
สั่น
พี่ฮีโน่เราหัวสั่นเลย ฮัลโหลครับผม ครับ ใช่ครับผม ว่าจังไดก่อนครับ
ผู้บ่ไปทายสาวตั๋นให้เบิ่งอีกแน่หวะ
เอากระทายอยู่นี่เด้สาวตั๋นก็ได้
อยู่ดีเด้สวัสดีค่ะ
ว่า
ครับ
ทายอยู่อ่ะเดี๋ยวนี้
ครับอยู่นำกันนี่แหละครับเนี่ยกำลังทายอยู่นี่แหละ
สวัสดีค่ะ
เอาไปแล้วก็ลงมาให้เบิ่งแหน่
อันได้ก่อบ้างได้ก่อ
<laughs> วางไหนก่อนครับ
ทายแล้วก็ลงมาให้เบิ่งแหน่ติดตามอยู่เพิ่นคือเก่งคักแท้ซะดอก
เอาก็ลงอยู่นี่เด้ครับลงคลิป ลงหลายคลิปเราได้ล่ะเมื่อวานก็ลง
บ่โอ้
มา
ครับผม
ยมาเล่นคนคนแล้วนั่นเลย
<laughs>
ตกบ่ทางเมืองอุดร
ปานมาปานคู่หูแล้วเด้
<laughs>
อะไร
ลงอยู่ครับลงอยู่
บ่
ครับ
เอออันไปทายอัน ของพ่อใหญ่ไอ้ ของพ่อใหญ่องค์ให้เบิ่งแหน่เด้อเราเปลี่ยนปั๊ม เค สาม วี แล้วไล่ตายที่จังได๋
โอ้พญองค์อุดรบ่ครับ
แม่นผมเห็นท่านไปอยู่มื้อนั้นแต่เอง
อืม
ของผมมันก็รุ่นเดียวกันก็เด้
เรา เราอยากอยากเปลี่ยนคือเราบ่
แม่นเราใส่เราใส่เห็นปั๊มตัวใด
เค สาม วี หนึ่งสองครับ โอ้ย เคสามวีอันหก
หนึ่งสอง
หกสาม
หกสามบ่
หกสามหกสองวะหกสามบ่
หกสามนี่มันคนหกสามก็จะเป็นของท่านหัว
ครับผม เค สาม วี หกสาม ละ
หกสามเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้กำลังทายอยู่สมบัติเดี๋ยวนี้
กำลังถ่ายอยู่นี่แหละครับเนี่ย
ปล่อยฝนบ่ตกว้า
เจ้าเว้า เจ้าเว้าอยู่นี่ออกสื่อพุ่นนี่เนี่ย
ว่า
<laughs> ถ้าไปเปิดเบิ่งรถในคลิปนี้สิมีเสียงเจ้าเว้าสนทนาโทรศัพท์กับข่อยอยู่นี่
เรามักลอยเปิดลำโพง
ครับว่า
<laughs>
แต่ว่าดีๆแล้วเราโทษ
เอาหูปมันสีงามเนาะภาพเป็นก้อน
ฮะ
ท้องฟ้าบ่โปร่ง
<laughs> บ้านใดน้อครับ เอฟ ซี ทางใดน้อครับผม
โอ้ เอฟ ซี ทางเมืองพลทองกี่ใดนี่
ฮะ
เออพูดเข้า
ทางพลทองกี่ตัวเลยเอ็ดตัว
โอ้ ร้อยเอ็ด
โอ้
อ๋อ
จ้า
โอ้
เจ้าเลยเอ็ดกระเบิงเจ้ากับ
ครับครับครับ <chuckles>
ติดตามที่ได้เห็นว่าก็ได้
ครับครับผม
มาเล่นที่ก็ได้เอาคนไปกินอยู่เด้
<laughs> เดี๋ยวไปหาครับ เดี๋ยวไปหา มีโอกาสจะแวะไปเล่นทางพี่น้องทางพุ่นละ ทางร้อยเอ็ดพุ่นละ
มาเนี่ยทางบุรีทางเลยเอ็ดสารคามบุรีรัมย์
ครับครับครับ
สุรินทร์พุ่นน่ะ อาลังบาท
ครับผม
กันบ้า กันไปทางพุ่นก็สิก็สิโทรหาหาได้แวะอยู่ดอก
ครับครับครับ เอามาแวะมาเยี่ยมมาเยือนกันได้ครับ
แม่นว่าแลกเปลี่ยนความคิดเนาะ
อืม ครับครับ มากินต้มไก่นำกัน
อือโตเป็นจะอยากไปแต่ได้ได้คำว่าตรงใดเนาะ
<chuckles>
ไกเดี๋ยวสิไปร้านน้องไปทานแล้วสิ
<laughs>
เออบ่บ่ทันได้เห็นภาพก็ได้ยินแต่เสียงก็เอาดอก
ครับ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 
ครับ
เอาโอเคเนาะครับเนาะ กำลังขับรถอยู่ครับ
ครับเอาอย่าลืม อย่าลืมอย่าลืมจะถ่ายภาพของพ่อใหญ่โอ่งมาให้เบิ่งนี่เด้อ
ครับครับครับ รถป๋าองค์เนาะ
เพิ่นไล่สายแบบไหน
ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
เพิ่นเพิ่นไล่สายแบบไหนเข้าแบบไหนนะครับ
อ่า ครับครับ เดี๋ยวผมสิไปรีวิวให้แจ่มๆจักมื้ออยู่
เออเอาเปิดถ่ายเบิดตุหม่องมาโหลด
ครับครับ
แจ่มๆมาเด้อ
อ่า โอเคครับ โอเค
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ นั่นก็เป็นน้ำเสียงจาก เอฟ ซี ครับ พี่น้องทางกาฬสินธุ์ครับ กาฬสินธุ์หรือร้อยเอ็ดก็ว่าหั่น <chuckles>
ร้อยเอ็ดเจ้านี่โอ้
ร้อยเอ็ดติ <laughs> กาฬสินธุ์กับร้อยเอ็ดอยู่ใกล้กันเนาะ <chuckles>
จีกันนะ
เออ เสี่ยนิลโทรมาหยังวะหั่น